นะโมพุทธายะ เป็นการถ่ายทอด การอัญเชิญพระสัทธรรมเรื่องนี้ เป็นครั้งที่สอง แด่ลูกหลาน หลังจากที่การถ่ายทอด องค์พระสัทธรรมเรื่องนี้ เป็นอันต้องยุติลงด้วยเหตุสุดวิสัยในครั้งแรก หลวงปู่ก็จักขอพรรณนากล่าวขานต่อไป เหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นก็เห็นจะเป็นด้วย พลังงาน บางอย่างบางประการ ที่นั่นแลเป็นวิสัยแห่งมารได้มาขัดมาขวางไว้ แต่ หลวงปู่ใหญ่ก็ได้สกัดกั้น สภาวะตรงนั้นอย่าให้มาเป็นเครื่องกั้นขวาง ทางแห่งพระสัทธรรม ที่จะ โน้มนำไปสู่ลูกหลาน และขอให้ลูกหลานได้น้อมจิตน้อมใจเข้าหาพระสัทธรรมนี้เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในแก่นแท้ แล้วจักได้เป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อจักได้พ้นไปจากการครอบงำของมาร จักได้มิเป็นบริวารของมาร จักได้มิเป็นเหยื่อของมารต่อไป สวงสวรรค์ชั้นที่หกนั้น มีองค์ประมุขของมาร ชื่อ พญามารปรนิมมิตวัสวัตตีมาร เป็นองค์ประธาน สวงสวรรค์ชั้นที่หก รวมกระทั่งถึงเทพยดา ที่เป็นบริวารของมารอันสถิตอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นที่หกนั้น ก็อยู่ได้ด้วย บรรดาเทวดาชั้นรองลงมาเป็นผู้เนรมิตให้ ชื่อว่า นิมมานรดี เทวดาที่อยู่สวงสวรรค์ชั้นห้า เนรมิตได้อย่างไร เนรมิตได้ก็ด้วยการสั่งการ เทวดาที่อยู่ชั้นสี่ชั้นสามชั้นสองและชั้นหนึ่ง ให้ปฏิบัติตามนโยบาย ที่ มารคือ เทพยดาชั้นสูงสุดของสวรรค์ชั้นที่6นั้น เป็นผู้วางเอาไว้และตนเองก็ลอยตัว แม้แต่กระทั่งการที่จักเนรมิตเองก็ไม่เนรมิต ก็สั่งการให้เทพยดาที่อยู่สวรรค์ชั้น5เป็นผู้เนรมิตให้ และเทพยดาที่อยู่สวรรค์ชั้น5ก็ เพียงแค่เนรมิตคือ มีจิตที่คิดขึ้นมาว่าอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อยากจะเป็นโน่นอยากจะเป็นนี่แล้วก็สั่งการให้เทวดาชั้นรองรองลงมาเป็นผู้ทำให้ เทวดาชั้นรองรองลงมาก็ เรียกว่าตัวเองอาจจะเป็นผู้สั่งการต่อต่อกันลงมาเพื่อให้ผู้ที่อยู่ชั้นล่างสุดนั่นแหละเป็นผู้ที่ลำบากต้องออกแรงออกกำลังต่อต่อกันลงมานะ เนี่ยคือการที่ ไม่มีผู้เปิดเผยพระสัทธรรมอันนี้ที่จะมาบอกกล่าวให้แก่ลูกหลานเนี่ย แล้วลูกหลานก็คงจักเห็นว่า สภาวะอันนี้เนี่ย ไม่มีผู้ใดดอกที่จะมาเปิดเผยให้ลูกหลานได้รับรู้ ระบบแห่งโลกธรรม และพรหมโลกทั้งปวงอันได้ชื่อว่าโลกใบนี้นี่แหละ ก็อยู่ภายใต้การครอบงำของมารมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มารก็ถือเอาว่าตนเองเป็นผู้ครอบงำไว้ได้ทั้งหมด ผู้ใดก็ตามที่จะ บำเพ็ญบุญบารมีแล้วกลายเป็น ผู้ที่ ดูดีดูเด่นดูสูงดูทรงกว่ามารมารจักทนไม่ได้ ดังที่เกิดเหตุว่า พญามารยกกองทัพไปผจญ กับ ผู้ที่จักได้เป็นพระพุทธเจ้าอยู่รำร่อแล้ว ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ ขณะนั้นพระองค์ประทับอยู่ณโพธิบัลลังก์คือใต้ต้นโพอันเป็นสถานที่ตรัสรู้อย่างที่เรารู้กันในพุทธประวัตินั้น เหตุใดมารจึงต้องไปผจญกับผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่รำร่อแล้ว มารก็ต้องการจะ มาทวงบัลลังก์ของตนเอง บอกว่าณสถานที่ตรงนี้เป็นบัลลังก์ของมาร หรือจักว่าไปมารก็ถือว่าทุกแห่งที่ตนเองครอบงำครอบครองอยู่นั่นละ เป็นบัลลังก์ของมารไปเสียทั้งสิ้น ผู้ใดที่จักมาโดดเด่นสูงส่งเป็นที่เคารพนับถือบูชาเป็นผู้นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นไปจากบ่วงครอบงำของมารมารจักทนไม่ได้ สภาวะของโลกยุคปัจจุบัน ลูกหลานทั้งหลายต้องรู้ไว้เถิดว่า เมื่อหลังจากพุทธศักราช 2500 แล้ว มารตนเดิม ออกจากบัลลังก์ไปแล้วเพราะว่าได้เปลี่ยนแปลงสถานะจากมารไปเป็นพระโพธิสัตว์ เนื่องด้วยเหตุที่องค์พระอุปคุตได้ทรมาน อุปนิสัยของมารตนเก่า ให้เข้าใจเข้าถึงหลักพระสัทธรรม มารจึงเปลี่ยนและปรับภพภูมิของตน ไปเป็นพระโพธิสัตว์คือผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อจักเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป แต่ว่ามารตนใหม่ที่เข้ามา ก็คือมีความโหดเหี้ยมมีความรุนแรงร้ายกาจกว่ามารตนเก่านะลูกหลานเอ้ย ขอให้ลูกหลานพึงรู้พึงเข้าใจไว้ว่านับตั้งแต่ก่อนที่ อยู่ณจุดเวลาพุทธศักราช 2500 เนี่ยนะ เรียกว่ากึ่งพุทธศาสนายุกาล ก็เกิดเหตุการณ์ดังที่หลวงปู่ใหญ่ได้พรรณนาแก่ลูกหลานไปแล้ว เกิดการล้างผลาญกันในมวลหมู่มนุษยชาติตายเป็นหลายล้านคนในเหตุการณ์ที่ชาวโลกทั้งหลายเรียกกันว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และต่อเนื่องในระยะเวลาถัดมาอีกไม่กี่ปี ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนก็ตาย สมทบรวมกันเป็นหลายล้านคน แล้วมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน ก่อนหน้าปีพุทธศักราช 2500 ก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงอย่างที่ลูกหลานได้รับรู้เกิดสภาวะมีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างใหม่ๆที่ผลาญพร่า จุดระเบิด เพียงครั้งเดียวผู้คนก็ตายเป็นหลายแสนคนเป็นหลายล้านคนก็ได้ แล้วก็เกิดมีเชื้อโรคเกิดมีสภาวะที่บ่อนเบียน มนุษยชาติและโลก ไปได้หลากหลายประการ อย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ได้อย่างโจงแจ้งก็ได้ มีวิธีการมากมายที่จะ ปั่น ให้มนุษย์ทั้งหลายเกิดการทะเลาะเบาะแวงกัน เหมือนเป็นเกมกีฬาที่มีผู้จ้องมองดูจากท้องฟ้าอันสูงลิบ เราไม่เห็นแม้แต่ รูขุมขนของผู้จ้องมองนั้น แต่เราถูกปั่นให้ต้องทะเลาะเบาะแวงกันเบียดเบียน เข็นฆ่ากัน อิจฉาริษยากัน แล้วบางทีเขาก็ส่ง เป็น แนวทางหรือเป็นนโยบายลงมาว่าอ้าวอย่าเพิ่งรีบฆ่ากันประเดี๋ยวมันจะหมดสนุกปั่นให้มันทะเลาะเบาะแวงกันทางวาจาทางการสื่อสารไปก่อน ให้สื่อสารแล้วก็ทะเลาะเบาะแวงกันในทางการสื่อสาร ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็เป็นที่สนุกดีของผู้ปั่นหัว เหมือนเด็กเล็กเด็กน้อยปั่นจิ้งหรีดให้ ทะเลาะกันนะ ก็เหมือนอย่างนั้นนะเหรอลูกหลานเอ้ยให้จิ้งหรีดมันกัดกัน ก็สนุกดีสำหรับเด็กเล็กเด็กน้อย นั่นแหละวิสัยของมารเนี่ยเขาแอบแฝงอยู่ในทุกที่ทุกแห่งทุกแหล่งทุกหน แอบแฝงอยู่แม้แต่กระทั่งในทารกนั่นแหละ มีความสนุกสนาน พอใจในเรื่องอันใดก็ตามแต่นั่นแหละคือวิสัยของมาร ทางฝ่ายพุทธะเนี่ยต้องการให้ลดละเลิกเพื่อจะได้ไปสู่ความพ้นทุกข์สิ้นเชิงคือพระนิพพาน ทางฝ่ายของมารก็คือเป็นผู้ตรงกันข้ามคือให้เพิ่มพอกพูนพอก พอกพูนเข้าขึ้นไป มิให้ลดละเลิก คือให้เพิ่มพูนพอกเข้าไป เพิ่มพูนพอกเข้าไป แล้วเพิ่มพูนพอกแล้วจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มารไม่ได้สนใจ มารสนใจแต่เพียงเสมือนเห็นสรรพสัตว์สรรพธาตุทั้งหลายเป็นเกมกีฬาของมาร มาร มิได้คิดเห็นดอกว่าใครจะดีไปกว่าตน แต่มารจะริษยาขึ้นมาทันทีว่า ผู้นั้นผู้นี้จุดนั้นจุดนี้บนโลกกวิสัยใบนี้หรือในมหาจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี่ถ้ามารไปเล็งเห็นว่าผู้ใด จะเป็นที่เคารพนับถือศรัทธากราบไหว้จะเป็นที่เผยแผ่ซึ่งหลักธรรมอันจักนำสรรพสัตว์ทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์จนกระทั่งถึงพ้นทุกข์สิ้นเชิงมารจักทนมิได้ แต่มารก็ มิได้เห็นดอกว่าผู้นั้นผู้นี้จักดีไปกว่าตนมีแต่ตนนั่นแลเป็นผู้ดีเด่นวิเศษสูงสุดเหนือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง วิสัยอันนี้เป็นวิสัยที่ น่าหวาดหวั่น เพราะ ผู้ที่ศึกษาหลักพระสัทธรรมเนี่ย ยังไม่ได้เข้าใจอุปนิสัยอันนี้ บางทีก็จะไปลุ่มหลงเสียด้วยซ้ำว่า ผู้ที่เป็นมารน่าจะเป็นคนดี คือเห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักเป็นดอกบัว ถ้าหากว่าเราไม่รู้วิสัยของมารไม่เข้าใจว่ามารเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังที่หลวงปู่ใดได้เสก อุปพิเศษเป็นถ้อยเป็นคำให้แก่ลูกหลานได้รับรู้ไป ลูกหลานไม่รู้วิสัยตรงนี้ มารบางตนมีความแอบแฝงมาก ทำตัวเสมือนดังเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมสูงส่ง นะ เพราะสิ่งที่มารต้องการโดยแท้จริงแล้วก็คือ ความ อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา การเคารพนบไหว้ แต่ถ้าหากว่า มาร เห็นว่าเหนือวิสัยแล้ว ไม่มีผู้ใดจะมาเคารพกราบไหว้ตน มารนั้นก็จะสำแดงความเป็นเผด็จการ รุนแรงขึ้นมาทันที ว่าเอาละไม่เคารพกราบไหว้ ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตอันนี้ภายใต้ โอวาทนโยบายตรงนี้ทั้งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ต้องอยู่ จะออกนอกกรอบนอกแนวไปตรงนี้ไม่ได้มารจะไม่ยอม มารก็จะใช้วิธีครอบงำ อย่างรุนแรงฉกาจฉกรรจ์โดยทันที นี่ขอให้ลูกหลานทั้งหลายได้รู้ไว้นะลูกหลานเอ้ยณสภาวะตรงนี้โลกกำลังเผชิญอยู่ หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น คล้ายว่าจะกลายเป็นความรุนแรงขึ้นมาแต่ก็ยังไม่รุนแรงเสียในทันทีทันใด ก็เรียกว่า มารเป็นผู้คุมเชิง หมายความว่าเอาละ ต่อไปนี้ จักไม่เห็นว่าฉันเป็นคนดีก็ได้ จักไม่เห็นว่าฉันเป็นผู้มีเมตตากรุณาก็ได้ นะ จะเห็นว่าฉันเป็น ประเภทไหนก็ตามแต่ แต่ยังไงก็ตามพวกเธอทั้งหลาย ต้องอยู่ภายใต้การครอบงำของฉัน นี่ เขาคุมเชิงและ จะออกมาในแนวทางอย่างนี้ นะลูกหลานเอ้ย ขอให้ลูกหลานจงรู้ความจริงตรงนี้เอาไว้ ถ้าลูกหลานรู้ความจริงแล้วต้องใช้วิธีอย่างพรหม นับตั้งแต่พรหมวิหารสี่เป็นต้นไป ตราบจนกระทั่ง ถึงการรู้พระสัทธรรมแน่แท้ลึกซึ้ง อนิจจังทุกขังอนัตตา ลึกซึ้งไปจน จิตวิญญาณของลูกหลานนั้นเป็นหนึ่งเดียวกับสภาวะพระสัทธรรมอันเป็นแหล่งกำเนิดแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง อันเป็นแหล่งกำเนิดแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวง นั่นแลลูกหลาน จึง จักสามารถพ้นไปจากเงื้อมมือหรือบ่วงของมารได้ เพราะมารครั่นครามผู้รู้ธรรมลึกซึ้งแท้จริง ผู้มีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระสัทธรรมแท้จริง มารไม่กล้าที่จะยุ่งเกี่ยวด้วย ผู้ใด ที่สามารถลด ละเลิกความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน มารก็จักไม่เห็นตัวตนของผู้นั้นยิ่งขึ้นไปทุกทีทุกที ตราบจนกระทั่งผู้นั้น ลดละเลิกความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวตนได้สิ้นเชิง คือเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ตัวตน หมดสิ้นแล้ว มารก็มองไม่เห็นผู้นั้น มารก็ไม่สามารถที่จะ ใช้ ทั้งความอ่อนหรือความแข็งก็ตาม มาบังคับ ผู้นั้นได้อีกต่อไป เพราะมารมองไม่เห็นตัวตนของผู้นั้นอีกต่อไป นะลูกหลานเอ้ย พระสัทธรรม บรรยาย ความพรรณนาธรรมชาติแห่งมาร และ อานุภาพเหนือทิศ หลวงปู่ใหญ่ รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระรัตนตรัยนั้น ส่งสู่ลูกหลานทุกๆคน ให้รู้แจ้งเห็นจริง ให้ได้มีพลังแห่งกายและจิตวิญญาณ เพื่อ พ้นไปจากขอบข่ายบังคับบัญชาแห่งมาร เพื่อให้ลูกหลานได้รู้ก่อนเป็นเบื้องต้นแล้วพ้นไปจากขอบข่ายการบังคับบัญชาของมาร ยิ่งยิ่ง ขึ้นไปยิ่งยิ่งออกไปนะลูกหลานเอ้ย พระสัทธรรมพรรณนาพระสัทธรรมบรรยาย ในกาลครั้งนี้ เนื่องด้วยถึงกาลเวลาอันสมควร จำเป็นจะต้องยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ หลวงปู่ใหญ่ขออาราธนาอานุภาพ พระศรีรัตนตรัย โดยความรวมทั้งหมดตั้งแต่พรรณนาไว้เบื้องต้น มาสู่ลูกหลานทุกคนให้จงจำเริญ ทุกทิพาราตรีกาล ไม่ว่าจะเป็นความจำเริญทางโลก และความจำเริญทางธรรม พระนิพพานะปัจจโยโหตุ เทิน